มานี่เลยนางดาวมาเฮ้หนีหนีเอาขอขมาหลวงพเดี๋ยวนี้นนข,ข้าจะทำพิธีไล่เสด็จจันไรให้ออกจากตัวเองก่อนที่จะมีคนในหมู่บ้านตายโดยเฉพาะตาขขาเองที่ป่วยอยู่อ่ะไหวข้าขอเข้ามาข้าซะอาใจะเริ่มทําพิธี <unexpected. S 1> เอาขอขามาเดี๋ยวม่อะไรกันนี้นนน ดาวโอ้ยดูสิสสไม่เจอนานดาวตัวโตวขนาดนี้จะสูงเท่านานแล้วเนี่ยดาวคิดถึงนะดาวหวนมากเลยจ้ะน้าไม่ยอมให้ดาวไปหาที่กรุงเทพได้แต่คุยกันน้างานยุ่งน่ะขอโทษนะที่น้าไม่ได้กลับมาหาดาวเลยน้าอย่าทิ้งดาวไปไหนอีกนะจ๊ะ นางดาวหวันไม่เจอกันสิบกว่าปีเนี่ยแกยังเซรอเหมือนเดิมเลยนะนั่นสินนะนึกว่าไปได้ดิบได้ดีเป็นคุณนายเงินล้านที่กรุงเทพแล้วนั่นอาศัยรถใครมาละ่ะรถเพื่อนฉันนะแสงล่าไม่เจอกันนานเนี่ยแกก็ยังเลวเหมือนเดิมเลยนะ ฉันก็วอเลยนะแกเดี๋ยวก็ตบให้หน้าแหกหรอกใครแหกใครเดี๋ยวก็รู้ไอหมอผ่าดแกใส่ลายแม่ฉันว่าแม่ฉันโดนผีปอบเข้าสิจนแม่ฉันต้องฆ่าตัวตายเฮ้ยเฮ้ยเยานะเฮ้ยยานะแล้วังเฮ้ยแล้วนี่คือสิ่งที่แกทำกับฉัน อ่างศรไ้หายแค้นมัแล้วอาขอเถอะเลือกแล้วตอกแทนแค่นี้เถอะฉันเห็นแกนอาผู้ใหญ่หรอกมหมจ๊ะ